โอเคค่ะ นี่คือการรับน้องของกลุ่มรักสนุกนะคะเหล้าเพียวเกือบเต็มแก้วอ่ะ
กลุ่มอื่นนะกลุ่มอื่นแค่นี้แค่นี้กันเลยเนี่ยโดนเป็น head headshot เลยสองเท่าเลย
อ่าฮะ
ผมอยากรู้จริงเดี๋ยวมีใครโดนแบบนี้บ้าง
โดนทุกคนแล้วโดนทุกคนเลย
มีรูปยืนยันไหม เคยมีรูปยืนยันไหม
โอ้ยแม่งมองไม่เห็นฉลาก
มีรูปยืนยันไหมมีรูปยืนยันไหมว่าเคย
โอ้ยมันนานมาแล้ว
เป็นมอ
โดนมาแล้ว
มีแต่คนอยู่นานๆกันเลย
เป็นมอ โอเคค่ะจัดไหม
ถามเจอแล้วลูกอ่ะ
เดี๋ยวใครมา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ผมเห็นเป็นพยาน
พี่เอไงพี่เอไง
ให้เป็นพยาน พี่ผมฝากรถไปนี่แล้วเดี๋ยวเช้ารับด้วย ขอมั่นใจว่าขณะนี้ไม่ต้องกลับนอน
โอ้ยเหล้าจางไปหน่อยไหม
นอนที่นี่แหละ
ถามถามถามลูกด้วยลูกนอนไปแล้ว
พี่เอ๋ เร็วเร็วมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเขาจะรับน้องผมแล้ว จะเป็นซะอย่างเงี้ย
เอานี่ถ่ายคลิปอยู่
โอเคนะฮะ ต้องหมดเลยป่ะ
ว่าอ้วกแตกแน่เลยว่ะ
มีมีพักครึ่งหนึ่งไหม
โอ้แล้วแต่เธอจะถนัดเถอะ ตึบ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 
แอดมินขับนี่โหดอะ
โอ้โห แม่งเหล้าหรือน้ำอื้อหือ หน้านิ่งมากอะ อย่าอ้วกนะ
น้ำตกอ้าวไหนน้ำตก
น้ำขวด โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชื่อเติ้ลครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีด้วยจาก นานนานตายมากแล้ว
มามาแล้ว
ตายเดียว